พามาดูเอ่อ เอ่อเสื้อเหลืองนะครับ มารอรับเสด็จนะครับผม รอรับเสด็จในในหลวงนะครับ ช่วงเย็นนี้นะครับ ก็คนเพียบเลยนะครับ คนเพียบเลยครับผม เพียบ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  เพียบเพียบเพียบนะครับผม อันนี้อันนี้ยังไม่นับรวมข้างนอกนะครับผม <laughs> ยังไม่นับรวมด้านนอกนะครับ ด้านนอกนี่เพียบเลยครับผม นี่ก็มีเจ้าหน้าที่พยาบาลนะครับ คุณหมอมาให้บริการนะครับผม เยอะเลยนะครับผม ครับคุณละไมสวัสดีย่าอบนะครับ คุณมนาหวานก็ มนาหวานก็สวัสดีคุณย่าอบนะครับทักทายกันนะครับ love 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 กันทุกท่านนะครับผม ประชาชนใส่เสื้อเหลืองมา นั่งรอรับเสด็จในหลวงรัชกาลที่สิบนะครับ เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษานะครับ ตั้งแต่ เอ่อ ตั้งแต่ <laughs> พระราชวังนะครับเอ่อพระที่นั่งอัมพรไพศาลเนาะยาวมาตลอดถนนราชดำเนินนะครับ ยาวมาสองฝั่งครับ นี่ครับจะเห็นตรงนี้คือสนามหลวงนะครับผม นี่ต้องเข้ามาด้านในนะครับ ต้องเข้ามาด้านในสนามหลวงนะครับผม เพียบเพียบ ตรงนี้ก็มีเต็นท์นะครับผม ครับยาอบสวัสดีแอดหนิงด้วยนะครับยาอบสวัสดีแอดหนิงนะครับ ในเต็นท์ก็มีประชาชนนะครับ เยอะเลยนะครับผม อันนี้คือท้องสนามหลวงนะครับผม อ่าเวที เวทีที่จะ จุดเทียนถวายพระพระพรนะครับ ในค่ำคืนนี้นะครับ เดี๋ยวนายกก็จะมาตอนเย็นเนาะนะครับเพื่อนๆครับ อ่าครับ ขึ้นเวทีนี้นะครับ ครับคุณย่าอบก็สวัสดีพี่สมัยนะครับย่าอบสวัสดีคุณมะนาวหวานนะครับ อ่าเดินในสนามหลวงดีกว่า โอ้ยเหลืองเต็มไปหมดเลยครับวันนี้ เสื้อเหลืองเต็มไปหมดเลยครับผม อย่าไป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 นะครับอย่าไป อ่ามีจิตอาสาเยอะด้วยนะครับผม อ่าเพียบเลยนะครับสองฝั่งครับผมเพียบเลย สองฝั่งครับเพียบเลย เพียบเพียบเพียบ ก็คุณย่าอบก็สวัสดีต้อมนะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านเลยนะครับผมทักทายกันนะครับ พบกับ YouTube นะครับ ต้อม Channel สายเดินนะครับผม อ่า เดินไปเดินไป <laughs> วันนี้ไม่มีเรือครับ วันนี้ไม่มีเรือ <laughs> ไปตรงนู้นต่อ ไปตรงนู้นต่อฮะ <laughs> ไปดูนะครับว่า ตรงไหน อ่า ยังมีที่ว่างนั่งอยู่นะครับ เดี๋ยวตอนเย็นต้อมค่อยเข้ามาเสริมนะครับผม <laughs> อันนี้ก็ในหลวงท่านก็เอาสั่ง เอาเสื่อมาให้ประชาชนได้นั่งกันนะครับ สองฝั่งเลยนะครับ ฝั่งนู้นด้วยนะครับ ฝั่งนู้นก็เป็นฝั่งศาลฎีกานะครับผม ฝั่งนี้เป็นฝั่งท้องสนามหลวงนะครับผม อ่าครับ นี่มีห้องน้ำด้วยนะครับ ห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำบริการนะครับผม อ่า ตรงนี้ก็คนเยอะนะครับ ตรงนี้ก็คนเยอะนะครับ ครับ สวัสดีคุณ ธีรเดชด้วยนะครับ สนามหลวงครับผม สนามหลวงครับ มารอรับเสด็จในหลวงวันนี้นะครับผม สนามหลวงนะครับผม แล้วก็ คุณสมัยสวัสดีคุณกฤษนะครับผม สวัสดีคุณกฤษนะครับ สวัสดีคุณกฤษนะครับผมน่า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  น่าน่าน่า อ่าซ้อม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 นะครับ ซ้อมสวยมากเลยนะครับเพื่อนๆครับ อ่า สวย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  สวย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 